สวัสดีครับ คุณครูพิมพ์ครับ ผมไทด์ เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์นะครับ ต้องขอขอบคุณคุณครูนะครับ ที่เสียสละเวลานะครับ มาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษให้กับผม ซึ่งผมภูมิใจมากนะครับ ที่ได้เป็นลูกศิษย์ของคุณครูพิมพ์ เพราะว่าคุณครูพิมพ์เนี่ยนะครับเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่ใจเย็น ใช้คำพูดที่ชัดถ้อยชัดคำนะครับ การออกสำเนียงต่างๆเนี่ยผมชอบมาก ถามว่าใน YouTube เนี่ยผมเคยเข้าไปดูนะครับ มีครูอาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษเยอะแยะมากมาย ทุกคนทุกท่านสอนดีหมดเลยนะครับ สอนดีจริงๆ แต่ไม่ทราบเป็นไรผมถูกชะตากับครูพิมพ์ เพราะว่าครูพิมพ์เป็นคนสอนแบบง่ายๆ สบายๆ แบบบ้านๆ ซึ่งแต่สำเนียงเป๊ะมาก คือผมชอบฮะผมชอบตรงนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ที่มาเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษให้กับผม ขอบคุณมากนะครับคุณครูครับ